สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ก้อนะครับ วันนี้เอาโปรแกรมขั้นเทพมาฝากอีกตามเคยนะฮะ ก็โปรแกรม FastStone Capture เวอร์ชัน หนึ่งศูนย์จุดเก้า นะครับ เป็นท็อปสุดของของอ่าโปรแกรมนี้เลยนะฮะ อ่ะเรามาดาวน์โหลดกัน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ให้นะฮะ เรามาดาวน์โหลดกัน ผมจะดาวน์โหลดในแบบไม่ต้องติดตั้งเลยนะฮะ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ในส่วนของดาวอ่าโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้เราแตกไฟล์ก่อนเลย แตกไฟล์ zip มานะฮะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของโปรแกรม ทีนี้เราเข้ามาเนี่ยจะมีอ่าเขียวแดงตรงนี้นะฮะ ก็เป็นโปรแกรม exe นะครับ เป็น .exe เราสามารถดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ในตัวโปรแกรมเขาเนี่ยเขาอนุญาตให้เราใช้ได้แค่ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ ทีนี้มันก็จะต้องมีการ enter register code นะครับ ถ้าใครมีก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ register ไป แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็เลือกในส่วนของ continue ใช้ฟรีแบบ หนึ่ง เดือนอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูการใช้งานเขาก็จะมีการแคปแคปอะไรต่างๆ ตรงนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่าไป แล้วก็มีวิดีโอนี่ ทีนี้ไอ้เรื่องแคปเนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะมั่วๆกันได้นะ แต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำในการแคปก่อน แคปโปรแกรม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเปิดมาเนี่ย มันจะถามเราอีกละ อย่างนี้นะครับ โปรแกรมนี้แคปง่ายมากเลยนะฮะ ผมไล่โค้ดดูประมาณครึ่งวันนะครับ ผมไล่ดูแล้วว่าแต่ละโค้ดแต่ละไฟล์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะฮะ ให้ทุกคนสังเกตในไฟล์สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ สองตัวนี้จะเป็นไฟล์เชื่อมโยงกันนะฮะ ก็คือการลงทะเบียนก็จะเข้าสู่ในในส่วนของไฟล์นี้นะครับ ทีนี้เราจะต้องมีการลบไฟล์เนี้ยออกไป คือหยิบออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ แล้วลองมาเปิดโปรแกรมใหม่นะฮะ เนี่ยเปิดง่ายเลย เห็นไหมฮะ แคกง่ายๆเลยโปรแกรมนี้ อ่า เนี่ยเรามาดูในส่วนของ about กันนะครับ เราไม่ต้องใส่โค้ดเลยเห็นไหม เนี่ยง่ายเลย อ่ะเราลองหยิบเข้าไปดิ เข้าไปที่เดิมสิ อ่ะ เห็นไหม ล็อกเหมือนเดิมนะฮะ ใช้ได้หนึ่งเดือน ถ้าเราดึงอันนี้ออกล่ะ แล้วเรากดเปิดล่ะ เห็นไหม ใช้ได้เลยนะครับ ง่ายมากเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะอุดหนุนของแท้นะฮะ ก็ซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีงบประมาณก็จะทำอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกท่าน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างก้อไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องช่างก้อนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ